พาดูบรรยากาศรอบๆนิดหนึ่งฮะก่อนที่เราจะเข้าไปในงาน COMMART สองพันยี่สิบสี่ เขาเป็นรอบพิเศษครับชื่อว่า COMMART MEGATECH นะ วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อนๆ เพิ่งวันพฤหัสเท่านั้นเองไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าเห็นคนมาดูเห็นคนให้ความสนใจกันเยอะเลยทีเดียว และก็เป็นเท่าที่เห็นนะ เด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็เยอะนะคุณไม่เข้าเรียนกันเหรอหรือยังไง
นี่ว่าเธอโกหกครูใช่ไหม
มาซื้อคอมมาตัวเอ้ยพวกคุณนี่ก็ ดีไซน์งานให้ดูเท่านี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างเขาออกแบบเท่เหมือนกันนะเป็นวงจรเหมือนวงจรแบบ อิเล็กทรอนิกส์อะ แบรนด์หลักๆมากันเยอะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่าว่า มันมีอะไรน่าสนใจจริงๆหรือเปล่าเนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ครับ ว่ามีแบรนด์อะไรมาบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปดูในงานกันดีกว่าว่าจะยังไง ใครที่มา COMMART ผมว่าโดยทั่วไปแล้ว น่าจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่หนึ่งก็คือมาดูว่าตัวเองอยากได้อะไรสมมติอยากซื้อคอมอยากซื้อจออย่างนี้ก็เดินมาซื้อมาเลือกเลยฮะว่าแบบมีโปรโมชั่นอะไรอีกส่วนหนึ่งอาจจะมีของที่ตัวเองสนใจอยู่แล้วฮะว่าแบบเออเนี่ย กูอยากได้สเปคนี้สเปคนี้แต่มันหาที่อื่นไม่ได้ก็เลยมาดูที่งานที่มันใหญ่ที่สุดก็แล้วกันเขาน่าจะรวบรวมเอาทุกอย่างมาไว้ตรงนี้แล้วล่ะอะไรประมาณนี้ฮะและผมมองว่าก็มีอีกบางส่วนนะเราจะบอกว่าส่วนน้อยก็ไม่ได้ที่เหมือนกับผมนี่แหละคือ มาดูว่าเขามีอะไรมาโชว์กันบ้างอะไรประมาณนี้ฮะมาดูกิจกรรมมาแบบ สนุกสนุกกันนะเพราะมันงานเข้าฟรีฮะ บอกเลยฮะแล้วของฮะดูดิ ให้ดูบรรยากาศตรงทางเข้านิดนึง คนเยอะคนเยอะ นี่แล้วกันเดี๋ยวเราพาดูกันเร็วๆเลยว่าของมันเยอะจริงๆฮะ ผมว่าสำหรับใครที่แบบ ชอบอยู่แล้วเทคโนโลยีชอบเล่นเกมชอบ ไอ ที ชอบ gaming gear นัดเพื่อนมาเดินเว้ย แต่ถ้านัดสาวอาจจะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ผมพูดงี้ดีกว่า เนี่ย ฮะมาดูหน่อยแล้วกันนะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์แล้วกันที่ผมมองว่านักแข่ง Valorant ระดับแถวหน้าใช้กันเยอะจริงฮะ แบรนด์ Logitech รวมถึงตัวผมเองก็ชื่นชอบอยู่พอสมควรเหมือนกัน Logitech อ่ามาดูหน่อยแล้วกันนะให้ดูโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาว่างานนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างของ Logitech นะ ลดราคาโอเคไหมตัวไหนที่ผมว่าน่าสนใจแล้วตัวนี้น่าสนใจ Superlight Superlight หนึ่ง Superlight สอง ก็ยังดียังเทพเหมือนกันทั้งคู่โปรใช้เยอะ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยอ่ะภาพเห็นไหมตัวนี้ฮะอ่าโปรบางคนครับใช้ Wooting Hall Effect แต่บางคนก็ใช้ คีย์บอร์ดธรรมดาแล้วก็ใช้ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นระดับเทพๆกันนะ ตรงนู้นแบบเพื่อนๆเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยก็มาตรงนี้ฮะ เพราะผมเห็น Faker แล้วเหล่าสาวกทั้งหลายฮะ เกมเกมเมอร์ต้องมาว่ะตรงเนี้ย แล้วเขามีตัวนี้ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ของเด็กนะพี่อันเนี้ยผมเห็นในข่าวแล้วประมาณหนึ่งเพิ่งเปิดตัวถ้าผมจำไม่ผิดได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองเนี่ยพี่
ใช่ครับ
ไอ้หูฟังของเด็กอุ้ย
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
แต่ที่พี่เขาว่ามันไม่ต่างจากของผู้ใหญ่ผมก็เชื่อนะ น่าจะได้คุณภาพเสียงหรืออะไรด้วยนะสำหรับใครที่อยากปลูกฝังครับให้ลูกเริ่มเล่นเกมหมาตั้งแต่เด็กนะ ก็พวกนี้เลยฮะและดูครับ ดูสิ จอยสติ๊กสำหรับเด็กนะฮะ joy controller ดูขนาดดูขนาดดูฝ่ามือผมแล้วกัน คืออะไรก็แล้วแต่นะผมบอกไว้เลยอะไรที่ทำให้มันขนาดเล็กเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะเว้ยแล้วคงแบบคุณภาพแบบเดิมไว้อะ อันนี้เขาก็เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่เรารักอยู่แล้ว HyperX หูฟังคุณภาพอยู่แล้ว HyperX มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่ช่วงนี้สำหรับคนที่มางาน
มีเลยครับ ก็จะมี ข้าวสาม
Cloud สามล่าสุด
ตัวล่าสุดเลย ข้าวสาม wireless จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ครับปกติมันราคาเท่าไหร่พี่ สี่พัน กว่าไหม สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้ไหม
สี่พันแปดร้อยเก้าสิบบาท
สี่พันแปดร้อย เลยนะโอ้
ใช่ครับ
โอเค
ส่วนตัวข้าวสามที่มีสายจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ครับผมจาก สามพันเก้าสิบ บาท
โอเคฮะ
แล้วก็ถ้าซื้อครบ สามพัน บาทจะได้ อ่า gift voucher รับมูลค่า สองร้อย บาทด้วยครับ แล้วถ้าเกิดซื้อครบ ห้าพัน บาทจะ ก็จะได้ gift voucher ห้าร้อย บาท
ซึ่ง Gift Voucher นี่เราสามารถซื้อปุ๊บใช้ลดทันทีเลยได้ไหมพี่ใช้ลดของที่เราซื้อเลยได้ไหม
อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ชัวร์นะครับพี่ แต่ว่าพูดง่ายๆก็คือได้เงินบาทเขาเรียกว่าเหมือนบัตรเงินสดที่เราสามารถเอามาซื้อของในแบรนด์เดียวกันนี้นะพี่
ใช่ครับ
ได้อีกนะน่าสนใจนะ
แล้วก็ซื้อคีย์บอร์ดแถมเสื้อด้วย
อ๋อมีมีอีกมี อ๋อเนี่ยครับ
ครับ เป็นเสื้อ HyperX ครับ
อืมอันนี้แบรนด์ที่เรารักอยู่แล้วฮะ HyperX ขึ้นชื่อเรื่องหูฟังอยู่แล้วแล้วเขามีของใหม่นะเนี่ยมาเห็นกับตาแล้ว เล็กจริงๆ ไปดูแบรนด์อื่นกันเลยดีกว่าเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะสำหรับโลกาแต่เขาก็ไปเน้นแต่งสวยนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก่อนก็แล้วกันแต่งสวยเยอะฮะ แบรนด์นี้ครับเขาเน้นไปที่ลวดลายมีเป็นมีความเป็นไทยด้วยนะ แต่ลองมงลองเมาส์อ่ะ อย่างที่บอกครับเขาจะเน้นแบบ ใส่ความเป็นไทยเข้าไปฮะ gaming กง gaming gear ก็มีครบเหมือนกันนะแบรนด์นี้ ดูโปรโมชั่นก่อนโปรโมชั่นก่อนเผื่อใครสนใจฮะซื้อ keycap ของโลก้ารับ keycap limited โอ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้ limited นะพี่ไม่มีขายใช่ไหมฮะที่เป็นรูปตัวนี้ครับ
อันไหนครับ
keycap ตัวนี้
ถ้าตัว limited ต้องตัวคีย์บอร์ดนั่นเลยครับ
ต้องรวบ อ๋อ
ตัวคีย์บอร์ดนั้นมีขายแค่ในงานอย่างเดียวออนไลน์ไม่มีแล้ว
เอ่ออันนี้คือ key ที่
อันนี้คือรางวัล
มันเขา
keycap ก็คือไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
ซื้อคีย์บอร์ดได้ keycap
มงคลตัวนี้มัน key มงคลนะ อ่าถ้าเกิดใครอยากได้ต้องทำไงวะพี่
ก็ซื้อคีย์บอร์ดได้ keycap
นี่ไงนี่ไงเขาจะแถมใช่ไหมฮะ
อันนี้สุ่มครับ ถ้าแถมถ้าแถมก็คือแถมตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ อันนี้คือ keycap ที่เขาแถมนะฮะ ส่วนพวกนี้คือได้สิทธิ์สุ่ม
สุ่ม อันนี้สุ่มครับ
นะฮะ
อันนี้สามารถเลือกสีได้
อ๋ออันนี้แลกซื้อได้โอเค
ซื้อได้เลือกซื้อได้
อันนี้ครับเหนือกว่าการที่แบบว่าเขาเรียกว่าใช้ช่วยในฝีมือนะผมว่าดวงต้องมีว่ะจริงๆสำหรับใครที่สนใจอันนี้มงคลยิ่งสมัยนี้ผมบอกเลยสายมูสายมูน่าจะชอบและอันนี้โลก้าใช่ใช่ครับสายมูแล้วก็สายจุ่มด้วยสายลุ้นเนี่ยครับเนี่ยครับตู้ก็เลย อันนี้อาจจะเป็นตู้สุ่มนะ แบรนด์คนไทยด้วยน่าสนับสนุนนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมเป็นเจ้าของโลกาครับ
อ๋อเจ้าของมาดูเองด้วย
ใช่ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่แวะมา
อันนี้จากแวดวงนะพี่
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับคืออยากให้พูดถึงที่มาที่ไปหน่อยนะพี่ว่าเอ้ยทำไมที่ทำแบรนด์
อ๋อ
gaming gear
ก็ ผมชอบเล่นเกมอยู่แล้ว จริงติดเกมตั้งแต่เด็กเป็นเด็กติดเกมครับ แต่พอโตมาก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ อย่างที่มีเอ่อเอ่อเอ่อข้ามไปแล้วกันเรื่องนี้
ต้องแยกแยะต้องแยกแยะนิดหนึ่งนะคนที่รับ
<laughs> ต้องแยกแยะนะครับผม
เออแล้วแล้วผมสงสงสัยอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วทำไมพี่ถึงแบบมาเน้นแบบพวกเมาส์พวกอะไรที่
อ๋อ
ผมรู้สึกว่ามันแบบ
พอดี เรา เองอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่าเมื่อยุคสี่ห้าปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำอ่ะยังมันยังมีแต่สินค้าต่างประเทศที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่
cheap cheap ครับ
เราก็เลยอยากจะไปหาสินค้าที่สเปคชนกันกับต่างประเทศในราคาที่ดีกว่า และประกันรวดเร็วทันใจ
ครับ
สองปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลยอยากลองทำเองดู ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่เริ่มกันมาตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วด้วยที่ที่ทำให้เรามาได้ถึงวันนี้
แล้วคำว่าโลก้าพี่
ครับผม
มาจากไหน
วันนั้นนิมิตขึ้นมาครับว่าเราอยากเราอยากได้คำว่าโลกาที่แปลว่าโลก เราก็อยู่ดีก็นึกนึกอะไรก็หันไปบอกแฟนบอกว่าอยากตั้งชื่อว่าโลกา เพราะว่ามันแปลว่าโลก แต่ว่าบางทีมันอ่านแบบฝรั่งก็จะเป็นโลกา
ว่าเท่ไปอีกแบบหนึ่งและตามโลโก้เนี้ยดูฮะตรงนั้นนะฮะ
ใช่ใช่เค ใช่ครับเป็นรูปโลกครับ
ก็จะมีลายไทยด้วย
ใช่ครับ
คล้ายๆลายกระหนกขึ้นมาพี่แล้วก็เป็นรูปโลกเลย
ใช่ครับผม เป็นรูปโลกครับ แล้วเป็นลายกระหนกเป็นเหมือนลูกไฟ
ตอนนี้พี่สินค้าอะไรตอนเนี้ยของเราอ่ะผมผมสังเกตมาหลายทีแล้วน่าสนใจหลายอันเพราะรู้สึกแล้วเอ้ย
ครับ ครับ
ต่างประเทศเขามีหูฟังแบบนี้
อ่า
ผมได้ยินว่าโลก้าแบรนด์ไทยก็มีเหมือนกัน
ไอ อ่า ใช่ครับ ก็ลองดูครับ เป็นหูฟังประเภท ไอ อี เอ็ม ซึ่งตอนนี้ปกติเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเป็น custom แพงๆเนาะ
ครับ
แต่ยุคนี้ก็เริ่มทำกันในราคาประหยัดก็ได้มากขึ้นแล้ว
ครับเดี๋ยว insert เดี๋ยว
ก็เรา
insert เข้ามา
ได้ครับผมเราก็เลยเราก็เลยมาลองทำดูบ้าง ซึ่งเราก็ให้ pro player ทีมที่เรา สปอนเซอร์อยู่เขาช่วยกัน test
Full Sense ก็เป็นตอนนี้ก็ระดับชั้นนำเหมือน
ใช่ ใช่ครับ ผม
Full Sense
ก็ช่วยกัน test ก่อนจะขาย
อ๋อ
ครับผม แต่ว่าอันเนี้ยเราก็แต่งเสียงมาให้สำหรับเล่นเกมประเภท Tactical Shooter อยู่แล้ว อย่างพวก ซี เอส โก ซี เอส สอง ฮะ ซี เอส สอง ฮะเชยจังเลย แก่จัง
ไม่เป็นไรพี่มันเพิ่งอัปเดต
<laughs> ครับผม
ก็ยังพอได้อยู่ฮะ
แล้วก็ Valorant อะไรพวกนี้เป็นหลัก แต่ถ้าจะไปเล่นกับเกมอื่น เราก็มี อี คิว ให้ปรับ ซึ่งเราก็โพสต์ อี คิว เป็นตัวอย่างไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วครับผม
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย
ครับ
ผมไปจับดูเมาส์หลายๆรุ่น
ครับ
ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่
หมายถึงในรุ่นของเรา
รุ่นรุ่น top top แล้วกันที่อยู่ตามท้องตลาดแล้วผมมาเทียบกับ
อ๋อ
LOGA
ถ้าให้ผมพูดกันตรงๆ ก็คือในยุคนี้ครับ สินค้ามันค่อนข้างสเปคใกล้เคียงชนกันแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมันมาถึงจุดหนึ่งแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็ตอนนี้ที่จะเลือกก็คือดีไซน์แล้วก็รูปทรงเป็นหลัก
แล้วแบรนด์อย่าง LOGA แบรนด์คนไทยเราเองนี่แหละฮะก็สามารถผลิตคุณภาพสูงได้
ครับ ได้ครับได้ครับเช่นกันครับ มันมาจากโรงงานเดียวกับที่ใช้กันเดี๋ยว
เออผมถามงี้ดีกว่าพี่ผม
<laughs> แต่เราขอไม่บอกแล้วกัน
อ่ะสมมติสมมติ LOGA หลักพันแล้วกันเลขหนึ่ง
<laughs> ครับ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ว่าไปก็จะมีแบรนด์ที่สามเอ็กซ์
อ่าใช่ใช่
เอ็กซ์เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ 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 ห้าเอ็กซ์ เอ็กซ์
ซึ่งอันนี้
คืออะไรพี่ทำไมราคามันไปสูงขนาดนั้นนะฮะ
จริง ๆ มันมันมันมีมันมีหลายอย่างบางทีซอฟต์แวร์เขาก็ดีกว่า อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เพื่อที่มารองรับสนับสนุนเรา setup เข้าไปเก็บข้อมูลนู่นนี่นะพี่
ใช่ ใช่ใช่มันอาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าด้วยการใช้งานทั่วไปในยุคนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดแล้วครับผม
ก็คือเรื่องฮาร์ดแวร์ต่างๆความทนทานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ประกันสองปีด้วยครับเหมือนกัน
แนะนำแนะนำเลยฮะสำหรับใครผมว่าคนไทยตอนนี้ก็น่ารู้จักเยอะ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับจนมาถึงบูธนี้แล้วกันน่าจะเป็นบูธที่ผมชอบที่สุดแล้วก็เดินกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งละตัวนี้ฮะ
ก็
อันนี้คือร้านอะไรฮะผมถามก่อนนะ
อันนี้หนูชื่อร้าน เคโมแลกค่ะคุณลูกค้าก็เอ่อมันเริ่มจากการที่พี่เขาอะค่ะชอบชอบเล่นชอบแบบว่าชอบแบบคีย์บอร์ดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆก็เลยเริ่มเริ่มแบบว่าศึกษาแล้วก็เริ่มเอาเข้ามาลองแล้วก็เจอแบรนด์ที่แบบถูกใจแล้วก็เอออยากเอามาขายเพราะว่าตอนนั้นยังในไทยยังไม่มีใครเอามาขายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการนำเข้ามาก็ค่อนข้างยากก็เลยแบบตัดสินใจเอาเข้ามาแล้วพอเอาเข้ามาปุ๊บหนูก็เอามาลองขายในงาน
ครับ
COMMART นะคะก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะลูกค้าค่อนข้างชอบ
เริ่มต้นครั้งแรกที่เราเริ่มเอามาขายเนี่ยมันเป็นตัวไหนก่อนมีไหมฮะแบบตัวแบบพระเอก
เอ่อเริ่มต้นตัวแรกเลยจะเป็นตัว Darmoshark ค่ะคุณ ลูกค้าใช่จะเป็นตัวเมาส์จะเป็นแบรนด์ Darmoshark เลย
Darmoshark ตัวนี้นะเนี่ยครับ เฮ้ยเบาเบาเมาส์เบามากเกมเมอร์สาย เอฟ พี เอส น่าจะชอบตัวนี้ Darmoshark ดูฮะเป็นลกซึ่งผมบอกไว้เลยเท่าที่จับมาเรื่องดีไซน์หรือเรื่องอะไรเงี้ยแทบไม่ต่างจากแบรนด์ของฝั่ง
อันเนี้ยค่ะตัวที่แบบ
ดังๆนะที่เขาใช้กันผมถามงี้ดีกว่า
ชอบมาก ค่ะ
สำหรับคนที่มางานก็น่าจะถามไถ่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่คนที่ไม่ได้มาล่ะฮะสมมติถ้าอยากได้พวกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีในมีใน Shopee Lazada ก็มีครับผม
Thunderbolt มีช่องทางอะไรให้แบบติดตามบ้างครับพี่
มีเอ่อ Facebook ครับผม
เดี๋ยวฮะ add add กันเข้าไปได้เลยตรงนี้เลยนะ
อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะ
ได้ค่ะ ก็จะมีเฟซบุ๊กเพจค่ะก็จะอัปเดตข่าวสารต่าง
ทิ้ง อันนี้ให้
ๆ ค่ะ แล้วก็
ชื่อร้านใน Shopee ก็ชื่อนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
อ่าร้านนี้มีหลาย ๆ อย่างที่ในงานนี้ไม่มี
ค่ะ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือ
ค่ะ
พวกสติกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟดพวกติดไม่กันเลื่อนพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
เราเราเห็นอะไรครับทำไมเราถึงสนใจในการนำพวกนี้มาขายเห็นเทรนด์เห็นอะไรไหมฮะ
คือผมอะชอบอยู่แล้วไงชอบเล่นเองอยู่แล้ว แล้วเราเห็นปุ๊บคือเราสนใจอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีคนชอบอยู่แล้ว แล้วก็คือเท่าที่แบบว่าเราติดตามกับวงการที่เขาแบบเป็นนักรีวิวอะไรต่างๆพวกเนี้ยครับเท่าที่รู้จักกันเงี้ยเขาบอกว่าเออมีคนสนใจพวกนี้อยู่นะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คือสเปคเลยแหละ ในราคาเนี้ย
ผมว่าสวยแล้วก็ไม่มีไม่
ไม่มีนะราคาแบรนด์
ลดอีกสองร้อย หรอ
ถ้าเป็นแบรนด์ตลาดเนี่ย อย่างต่ำต้องสามพันกว่าบาทนะ อย่างเงี้ย บอกเลย แล้วพวกที่เป็นสติกเกอร์ติดกันเลื่อนอย่างเงี้ยล่ะพี่ขายยังไงบ้างฮะ
อ่ะ
เนี่ยฮะ
อันนี้เรามีเป็นของพวกเป็นบางรุ่นครับ ตอนนี้ก็เป็นของพวก G Pro อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมาใหม่ไว้ติดเพิ่มรูปทรงสำหรับแบบเมาส์เวลาเราจับไม่ถนัดอะไรเงี้ยครับ ส่วนมากจะติดกับไอ้ตัวเล็กที่พี่เห็นไปตอนแรกอ่ะ เพราะว่ามันส่วนมากคนจับไม่ถนัดแน่ๆ
มันเล็กๆเนาะเพราะมือเราใหญ่
ใช่ครับเขาก็จะเพิ่มตรงนี้เป็นแท่นไปเอาไว้วางนิ้วนางหรืออะไรเงี้ยมาใหม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว
ครับ
dot ติดหลังเมาส์ครับพี่ คอยติดแบบว่าเป็น มันจะไว้
อ๋อเขาเรียกว่า
อาจจะเสียหรืออาจจะเฟด
ฟีด
ทำให้มัน
อาจ
ฟรี
ให้
จะลื่น
ดให้มัน
มันลื่น
ขึ้นหรืออะไรเงี้
ให้มันเหนืด
ลื่น
ยใช่ให้มันถูกใจคน
มันมีมันมีสองแบบลื่นกับลื่นขึ้นกับฝืด
แบบเลื่อนกับเหนืดอ๋อนี่นี่นี่อันนี้อันนี้แบบเลื่อน
ใช่
ใช่
อันนี้แบบเลื่อนนะอันนี้ครับ ถ้าเป็นแบบเหนืดมันจะเป็นแบบสติกเกอร์เหนืดๆหน่อยเราใช้
แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่ติดแต่งมาแล้วแต่งอันนี้มาแล้ว
อันนี้ที่ติดแล้วมันจะเปลี่ยนตรงให้มันจับ
อ่าโอเค อันนี้อันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าแล้วแต่ความถนัดคนนะฮะ
ใช่
บางคนเล่นแบบ flex เร็วอะ
ใช่
flick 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 อย่างเงี้ยเขาอาจจะ
ใช่
บางคนเขาเลือกได้ตามใจเลยนะแต่งเอาได้ตามชอบ
ฮะ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วต้องติดทุกคนนะ
ใช่ครับ ไม่ต้องครับ
อันเนี้ยต้องต้องไปลองใช้ดูแล้วไปลองติดดูนะฮะอันนี้คือลองให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะอันนี้ตัวเล็กก็ต้องติดไว้หน่อยเดี๋ยวมันหลุดมือโอ้ยติดขึ้นมาถนัดขึ้นถนัดขึ้นจริงและอย่าลืมนะฮะผมย้ำทุกครั้งถ้าเกิดมางาน
ไม่จำเป็น
COMMART อย่าลืมถามหาโปรโมชั่นนะพี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่ตอนนี้
มีทุกอย่างครับ โอ้มีเยอะมากมีทุกตัวมาถึงปุ๊บถามได้เลย
อย่าลืมถามหาของแถมกับโปรโมชั่นนะฮะตอนนี้อย่างที่เห็นนะ
ไม่มีราคาเต็มเลย
<laughs> เนี่ยครับซื้อแผ่นรองเมาส์ครบ สี่พันห้าร้อย บาทก็จะมีตัวนี้นะ
มีไหมแต่จุ่ม
นี่มีจุ่มให้กำลังฮิตเลยเหมือนคุยกับพี่ๆแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะเขาจะมีซุ้มลับเขาบอกว่าเดินออกไปฮะแล้วเลี้ยวซ้าย <laughs> ใช่ไหม ถ้ามาเดินงาน Commart อย่าลืมเดินดูด้านหน้าก่อนนะ หรือว่าเดินดูในงานเสร็จแล้วมาดูด้านหน้าก็ได้ เนี่ยฮะ ก็จะมี ทีมงานพี่ๆเขารอให้คำแนะนำอยู่นะ เขาจัดเป็นซุ้มกันจริงจังเลยว่ะเพื่อนๆ ดูให้อย่างตัวนี้ Galax จริงๆ Galax ก็เป็น การ์ดจอที่ผมใช้อยู่ เนี่ยเขาจัดกันจริงจังเลยอ่ะ อย่าลืมเข้ามาแวะดูนะ เออเผื่อใครไปดูแต่ในงานไง แล้วพลาดตรงนี้ ตอนนี้ว่ะที่มันสะดุดตาผมอ่ะอยากถามนะครับผมดูตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฟีเจอร์น่าสนใจหลายๆอย่าง
ครับ
ความเสียหายมูลค่ามัน
โอ้
จะอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าตอนเนี้ย
ผมว่าน่าจะแรงอยู่อะ
ตัวตัวตัวนี้ของมันยังไม่เข้ามาครับ ราคาก็เลยยังไม่ได้ final แต่น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นต้นๆประมาณนั้น
โอ้ดูฮะ
เพราะอันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันที่สองแล้ว อันนี้จะเป็น ASOS Extreme ก็คือเขาจะวัสดุภายในเขาจะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ คาร์บอนไฟเบอร์ และตรงนี้เป็นหนักนะเพื่อนๆ
ใช่
หนักเท่าไหร่อะพี่ตัวเนี้ย
โอ้ หนักอยู่ครับ
หนัก หนักอยู่อะต้องบอกว่าหนักอยู่เพราะมันเป็นโลหะเลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้เหมือนกัน ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ผมเห็นตัวนี้ผมสะดุดตาเลย และตัวนี้มันมีฟีเจอร์ของมันที่มันสามารถใช้งาน ปรับตั้งค่าโน่นนี่ในตัวเองได้ด้วยนะฮะเนี่ย แล้วผมเข้าใจว่าตัวนี้เราจะสามารถสร้างคีย์ลัดเองได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ไง ผมเห็นตัวนี้
ทำได้ customize
ดูก่อน touch screen ไหมพี่จอนี้ touch screen ด้วยนะ
ทัดทัดครับ ทัดทัดครับ
โหแม่งเจ๋งว่ะ ผมบอกเลย
อย่างตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวล่าสุดเลย ถูกใจสาย e-sport แน่นอน เห็นลายลายนี้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับเป็นตัวใหม่ อาร์ โอ จี Harpe Ace Extreme ตัวนี้หนัก สี่สิบเจ็ด กรัม
คือเมาส์เบานั่นเองฮะ
นะครับ ใช่ ลองถือดูได้อ่ะเดี๋ยวผมถอด
อ่าผมเห็นแล้วเป็น wireless ด้วยที่สำคัญ
อ่าเป็น wireless เป็น wireless ลองลองสัมผัสความเบาดูฮะ
เออ ถือว่าเป็นเมาส์เมาส์เบาเลยล่ะ เมาส์เบาเลยล่ะ ตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับพี่
อ่ายังยังไม่เปิดเหมือนกันครับ ราคายังไม่เปิด เดี๋ยวจะมาพร้อมๆกันกับ ASOS Extreme
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ อันนี้ผมบอกเลยไม่แน่ ที่ผ่านมา วงการ e-sport อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ไม่แน่ พอต่อสองตัวนี้มา อ๋อ อาร์ โอ จี Half S Extreme เนี่ยนะฮะ
อ่า
ไม่แน่นะฮะ เพื่อนๆดูเอาไว้ตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีวางจำหน่ายเหมือนกัน
ใช่
ผมเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามกันมากเว้ยบริเวณบูธหน้างานพอมาถึงปุ๊บ พวกคุณก็จะเดินเข้าไปเลย เข้าไปในงานดุ่มๆเข้าไปเลย ย้ำอีกรอบอย่าลืมนะเพื่อนๆ มาดูตรงนี้ก่อนเว้ยเพราะเขาจะมีอะไรแบบนี้แหละ เขาจะมีอะไรแบบที่ผมดูนี่แหละ เพราะงั้นอย่ามองข้ามนะ <laughs> เพราะงั้นอย่ามองข้าม และเราได้รู้ก่อนคนอื่นฮะว่า เนี่ยฮะอาจจะเปลี่ยนขั้วก็ได้นะผมผมดูแล้ววัสดุ
ใช่
เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปดูในงาน เราเห็นว่าวัสดุมันจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
อ่า
ตัวนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์เลย วัสดุไม่เหมือนของคนอื่นแล้วนะหนึ่งบอกไว้ก่อน แล้วเบาเบาจริง ๆ จริง ๆ ผมใช้เมาส์อ่า Razer อยู่ Razer ก็มีเมาส์เบาเหมือนกัน แต่นี่เบากว่าฮะ <laughs> ผมบอกเลยว่านี่เบากว่าเดิมไปอีกฮะ อันนี้คือยังไงครับพี่
ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น Comsec ครับ ที่เป็นอ่าตัวนี้มันจะเป็นเคสอ่า อาร์ โอ จี Hyperion นะครับ ก็คือเป็นเคสตัว
ครับ
High End ที่สุดของของ ASUS แล้วตอนนี้ที่เป็นในสาย gaming อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็น บี ที เอฟ ทั้งชุดคำว่า บี ที เอฟ ของ ASUS เนี่ยมันเป็นซีรีส์ใหม่นะถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าหน้าหน้าเครื่องหรือหน้าเมนบอร์ดเนี่ยจะไม่มีสายไฟอะไรเลย นอกจากสายของชุดน้ำ
ใช่
แล้วก็อาจจะมีสายของนี่ปั๊มน้ำนิดนึงมาเสียบตรงนี้นะครับ แต่ว่าสายของการ์ดจอที่มันเคยอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันหายไปแล้วก็สายที่ต่อ connector ซี พี ยู พวกอะไรต่างๆเนี่ยหายไป รวมถึงด้านล่างสายที่ต่อ connector ไปหน้าเคสเนี่ย
เนี่ยฮะ
หายไปหมดแล้ว ก็คือเราย้ายทุกอย่างไปอยู่ข้างหลัง เพื่อให้
อ๋อ
อ่าความ
มันสวยงามโชว์
ถูกต้องความสวยงาม
พูดง่ายๆดีกว่า
ความ
เกมเมอร์ชอบอยู่แล้วแบบนี้โชว์อยู่แล้วปกติเอาผมถามงี้ดีกว่าแบบนี้เขามีแยกขายไหมพี่แยกขายชิ้นนี้ก็แต่เขาประกอบให้ดูใช่ไหมฮะว่าเอ้ยถ้าคุณเอาทุกอันที่มันเป็นซีรีส์เดียวกันเนี่ย
ใช่ มีครับมีครับแยก ใช่ อ่า
มาประกอบ
อ่า
มันจะออกมาหน้าตายังไงนี่ฮะ
ใช่แล้ว
ดูไว้เลยอันนี้มีขายหมดทุกชิ้นนะพี่มีขายแล้วนะตอนนี้มีขายแล้วนะ
มีแล้วครับ มีครบทุกชิ้นแล้วครับบี ทีเอฟ อันนี้ก็เป็นหูฟังใหม่ครับ
อ๋อ
จริงๆอ่าจะบอกเลยว่า ASUS เนี่ยห่างหายจากหูฟัง gaming ไประยะหนึ่งเลยนะครับ ก็ตัวนี้ตัวล่าสุดตัวใหม่ล่าสุด
ใกล้ๆนะพี่
อาร์ โอ จี Delta ทู
จุดเด่นคืออะไรครับพี่ตัวเนี้ย
จุดเด่นตัวนี้ก็คือเขาจะ connect ได้ทั้งอ่า สองจุดสี่ จี Bluetooth นะครับ มี noise cancelling แล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า True Surround เนาะอันนี้ต้องลอง มันเป็นเรื่องของเสียง อันแต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมลองแล้ว หูฟังค่อนข้างเสียงดี แล้วก็แยกเสียงได้ดีมาก หมายถึงว่าถึงเขาจะเป็นแค่ไม่ได้ เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะ มันเป็นหูฟังสเตอริโอ แต่
ครับ
พอเรามาเล่นเกมเนี่ย เขาสามารถแยกเสียงได้แบบซ้ายขวาหน้าหลังลึกตื้น
ลึก อ๋อมีมีหลายมิติ
ใช่ ถูกต้องลองดูครับ แล้วก็ตัวนี้จะจะชูมาอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของวัสดุในเรื่องของก้าน เราจะเห็นว่าก้านตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมเนาะ
อ๋อ
ซึ่งให้ความแข็งแรง
ผมผมเน้นย้ำตลอดนะเรื่องความแข็งแรงเพราะว่าบางทีแบบเราซื้อมาเรา
คือคือบางคนแค่แบบไม่ต้องหัวร้อนนะ แค่แบบว่าจะเอาหูฟังออกเนี่ย
<laughs>
เผลอไปง้างมัน
เรื่องของอุบัติเหตุ
แรง อ่าหัก
เรื่องของอุบัติเหตุอ่าผมผมผมบางทีของมันต้องอาศัยแบบความทนทานนะฮะอันนี้รีวิวจากความจริงเลยแล้วก็อีกตัวอีกอย่างหนึ่งที่เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อ่า wireless ไหมพี่
Wireless ครับ
เพราะเขาจะมีสองอันใช่ไหมฮะเป็นบลูทูธกับ
ใช่ เป็นบลูทูธก็ได้ แล้วก็เป็น Wireless ก็ได้ เขาก็จะมี dongle ให้ dongle ของเขาจะเป็น
อ่า
ตัวเล็กๆนี้เลยครับ เป็น Type C
อ่าเนี่ยเป็น Type อ๋อเป็น Type C ใหม่ซะด้วย
อ่า แบบนี้อ่า
แบบใหม่ซะด้วย
ตัวเนี้ยอ่าน่าจะเป็น Speed Nova ด้วย คือตอนนี้ อาร์ โอ จี Gaming Gear ครับ เขาจะพัฒนาตัว receiver แบบเนี้ยเนาะที่เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Speed Nova ตัวรับหนึ่งตัวเนี่ย สามารถลิงก์กับอุปกรณ์
อ๋อเห็นแล้ว
อ่า
ผมเห็นแล้วคือแบบว่าคุณไม่ต้องเปลืองช่องอ่ะคุณเสียบเมาส์เสียบอะไรปุ๊บได้ครบหมดในการเสียบตัวเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง ต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
เป็น dongle ที่สามารถ pair กับอุปกรณ์เพิ่มได้
อ่า
ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งอย่างสมมติเราซื้ออันนี้ wireless อันนี้ก็ wireless อันนี้ก็ wireless กลายว่ามี ยู เอส บี เนี่ยสามอันเลย
ปัญหาในการเป็นนักแข่งจริงๆมีนะ คือบางทีเราใช้บลูทูธ และทีนี้เราใช้หูฟังบลูทูธเหมือนกัน สัญญาณตีกันทีนี้
ตีกันใช่
เสียบหูฟังปุ๊บ เมาส์ไม่ขยับ
ใช่
เมาส์ดับบ้างติดบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยตัวนี้ครับ มาแก้ปัญหา อันนี้คือเป็นแบบของ ASUS เองเลยไหมพี่ แบบเทคโนโลยีตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เทคโนโลยีตัวนี้นะ
ฟังถูกต้องครับมาจากแข่งกระจาย
ตัวนี้สามารถแยกเป็นคอนเทนต์ได้เลยเว้ย แบบว่าเอ้ยมิติใหม่วงการ e-sport เลยนะ ผมบอกเลย ไอเทมลับตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ยังไม่มีราคา
ยังไม่มีราคานะฮะผมให้ดูก่อนครับ
ตรงนี้คือเป็นความลับทั้งหมดครับยังไม่มีราคา
เพราะคุณไม่รู้หรอก เพราะพวกคุณมาถึงอ่ะ พวกคุณก็เดินเข้างานเลยไง พวกคุณไม่มาแวะตรงนี้ฮะ ผมสังเกตดูแล้วไม่ค่อยมีคนมาเดินผ่านเลยนะ ส่วนเรื่องไฟอะไรต่างๆ ไม่ต้องเอาหรอกครับ ผมบอกเลย นี่ดำๆอย่างนี้แหละ
อ่าไฟก็มีฮะไฟก็มี
เท่แล้ว เอ้ย มีมีไฟเปิดได้ด้วยเลยพี่เปิด
มีมีมีครับเปิดเปิด
เปิดให้ดูหน่อยพี่ไม่มีซะด้วยไอ้โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
มีซะด้วย ผมว่าในอนาคตอันใกล้อะผมต้องได้รีวิวตัวนี้แน่เลย
คือ
<laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าในอนาคตอันใกล้
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ทั้งเดี๋ยวจัดให้ทั้งเซตเลยครับ
โดยเฉพาะตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่า ถ้าราคามันไม่ได้แรงจนเวอร์ ราคา แปดพัน เก้าพัน เป็นหมื่นนะ ผมว่าไม่แน่ นักแข่งอาจจะเปลี่ยนขั้วก็ได้ครับ แบบนี้เขาเขาเรียกอะไรครับพี่
ลื่น เป็น tempered glass ครับ
tempered glass วัสดุคืออะไรครับพี่ temper กระจกนะแผ่นรองเมาส์แบบกระจก
tempered glass เป็นกระจกเลยครับ ใช่ครับ
จะเน้นความเลื่อนอ่าอย่างที่หลายๆคนทำประมาณนี้อ๋อเขาจะให้ดูความเลื่อน เลื่อนจริงๆ เลื่อนจริงๆแบบไม่มีติดขัดอะแบบไม่มีสะดุดอะแต่ที่แน่ๆคือข้อเสียหน่อยก็คือพกพาพกพาอาจจะยากนิดนึงเพราะมันแผ่นแข็ง ซุ้มตรงนี้นะเออเนี่ยครับ ซุ้มตรงนี้เลย